พี่ <Yeah. S 1> เอคำถามเรื่องหนึ่งเรื่องๆๆของพีเอสกันจัมงสรุปรูปที่ออกมาเป็นเป็นอาการล่าสุดของพีเอสเลยไหมครับหรืออย่างไรหมายถึงรูปรูปที่วัฒท่าใหม่รูปอ๋ออันนั้นพี่เอยังยังไม่ทราบแต่คือล่าสุดนะคะพี่เอก็ได้คุยกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการน้องเอสว่า พีเออยากเข้าไปเยี่ยมพีเอสักครั้งได้ไหมน้องปอยก็ได้โทรไปหาคุณแม่น้องเอสแล้วน้องแม่คุณแม่น้องเอสก็บอกว่า<ม>ได้เลยค่ะแต่ขอเวลาสามวันเพราะว่าพอดีคุณลุงพีเอ็เสียอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พีเอก็รอเวลาสามวันก็คือเป็นเมื่อวานเมื่อวานพีเอก็ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมพีเอนะคะเป็นยังไงบ้างพี่เป็นยังไงบ้างสีหน้าสีหน้าเออพี่เอบอกตรงนี้เลยว่าทิศทางในการรักษาดีขึ้นค่ะดีขึ้นแบบเหมือนกับเหมือนกับดีขึ้นแบบดีขึ้นจนพีเน้ำตาไหลอะค่ะ ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วไหมคะครับอันนี้เดี๋ยวพี่เอคุยกับทางบ้านพี่เอสคุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางน้องชายพี่เอสน้องเอ็มนะคะเราจะมีถแถลงให้น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันเพราะว่าพี่เอว่าเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเองเพราะว่าถ้าถ้าพี่เอพูดอะไรไปผิดคาดอาจจะแบบว่าไม่ดีพี่เอก็เลยอยากให้ครอบครัวพี่เอทท้งคุณ แม่แล้วก็น้องชายแล้วก็คุณหมอมาจัดให้ถแถลงให้น้องๆนักข่าวหรือว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงพี่เอสได้ทราบซึ่งทางครอบครัวพี่เอสก็มีเจตนาดมมีอยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้กําลังปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่า จะพร้อมวันไหนแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาพี่เออะค่ะประกาศในไอพีของภรรยาเลยประมาณนี้จริงๆพอเราเข้าไปเยี่ยมมีการพูดคุยไหมครับคุณหมออ่ะก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่เอขออนุญาตนะคะขออนุญาตได้แต่ให้ทางครอบครัวแถลงอีกรอบหนึ่ง <S <S เพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟละเอียดอ่อนอย่างนี้ค่ะคืออยากให้คุณหมอบอกอาการที่ชัดเจนจริงๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าบางทีพี่เอพูดไปอาจจะผิดอาจจะถูกบ้างอย่างนี้แต่พี่เอก็คุยกับทางครอบครัวแล้วก็ ทางบ้านพี่เอเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทางให้ใหแฟนพี่เอดได้ประกาศในไอจีหรืออะไรแบบนี้นะค่ะนะครับพี่ี่ในส่วนตัวที่พี่เอเข้าไปเย, <ๆ S 1> ไยี่ยมเราเห็นน้ำตาไหลเรารู้สึกยังไง,งรู้สึกรู้สึกรู้สึกดีใจคะ่ะมันในทิศทางในการรักษาดีขึ้นจริงๆอย่างนี้ค่ะรู้สึกดีใจรู้สึกแบบ หลายๆอย่างรู้สึกดีใจมากเหมือนกับว่ารู้สึกว่าคาําอธษฐานที่เราไปอธิษฐานไปไหว้พระไปอะไรที่ขอพรให้พี่เอสดู้สึกว่ามันปฏิหารจริงๆอะไรเงี้ยคะ่ะพี่เอใช้คําว่าปฏิหารจริงค่ะแฟนคลับที่รุ้นอาการเย็นหนึ่ะไข้ฟูได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คะ่เคะเดี๋ยวพี่เอจะให้ครอบครัวพี่เอสดแล้วก็ทางคุณหมอมาถแถลงให้ทุกคนได้ทราบอย่างนี้คะ่ะนะครับปฏิหารเกิดขึ้นแล้วจริงๆปฏิหารเกิดขึ้นจริงๆแต่ก็คืออยากให้คุณหมอบอกว่า เป็นยังไงประมาณไหนออย่างเงี้ยครับแจกแจงรายละเอียดเพราะว่าเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่พี่ออกมาวันนี้ก็คือขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตเรียบร้อยแล้วว่าประมาณนี้ค่ะนะคะทุกคนนะพี่เอกขอบคุณทุกคนที่ที่รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะพี่เอกก็เข้าใจทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันนี่นะครับนะคะขอบคุณนะครับ